กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน กับผมนาย Poowanai Sankok นักศึกษาปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ รหัสประจำตัวนะครับ หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง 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 สาม ศูนย์ แปด สอง วันนี้ผมจะขอนำเสนอหัวข้อเรื่อง ผลของโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีนะครับ ไปดูบทนำนะครับ การป้องกันการหกล้มซ้ำนะครับ ช่วยในการทรงตัวดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงในการล้มนะครับ ส่งเสริมกำลังของกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกาย ฝึกเดินให้ถูกต้อง ฝึกกระดกข้อเท้าขึ้น ฝึกการใช้อุปกรณ์ช่วยเดินนะครับ เคลื่อนไหวหรือลุกจากเตียงอย่างช้าๆ เก็บของใช้ที่หนักไว้ในที่ต่ำ เลี่ยงการขัดเงาที่พื้นห้อง <coughs> หัวข้อต่อไปนะครับ ผู้สูงอายุ มีการเปลี่ยนแปลงหลายด้านนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย การเปลี่ยนแปลงไปตามวัยสูงอายุ ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะต่างๆในร่างกาย แต่ละคนจะเกิดขึ้นไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่สำคัญคือ พันธุกรรม โรค หรือความเจ็บป่วยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ การทรงตัว ต้องอาศัยกลไกของการทรงตัวหลายอย่าง ทำงานประสานกันอย่างสมดุลครับ การรับรู้สภาวะ ขออภัยครับ การรับรู้สภาวะแวดล้อมจากสายตา การรับรู้แรงถ่วงของร่างกาย ผ่านกล้ามเนื้อข้อต่อของร่างกาย แขน ขา กระดูกสันหลัง การทรงตัวเป็นการทำงานของร่างกายที่ซับซ้อน จำเป็นต้องอาศัยการทำงานของระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อระบบประสาทส่วนกลาง และรับความรู้สึกได้แก่ ระบบการมองเห็น ระบบสัมผัสและรับรู้ครับ หัวข้อต่อมานะครับ ความสมดุลของร่างกายครับ การที่ร่างกายพยายามรักษาภาวะแวดล้อมต่างๆในร่างกายให้คงที่ ร่างกายพยายามรักษาภาวะแวดล้อมต่างๆในร่างกายให้คงที่ เช่น อุณหภูมิ ความดันเลือด ความสมดุลของน้ำ และเกลือแร่ ความเป็นกรดด่าง เพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาพปกติ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อม ต่อมานะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ จะต้องใช้การออกกำลังกายที่มีการปรับความหนักของการฝึกเพิ่มขึ้นนะครับ ความสามารถของกล้ามเนื้อในการออกกำลังแรงนะครับ ยก ดัน ดึง บีบนะครับ บีบวัตถุที่มีแรงต้าน ให้วัตถุนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปได้ตามแรงที่บังคับของกล้ามเนื้อนั้น ได้สูงสุดเพียงครั้งเดียว เช่น ยกน้ำหนักนะครับ ปัญหาของงานวิจัย หาวิธีป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ผลของโปรแกรมการเคลื่อนไหวทางกาย ที่มีต่อสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ ในเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านดอนยานาง จังหวัดนครพนม ผลการวิจัยนะครับ ผลของโปรแกรมการฝึกการเคลื่อนไหว ทางกายช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพได้แก่ด้านที่หนึ่ง ด้านความอ่อนตัว สอง ด้านความแข็งแรง สาม ด้านความอดทนของกล้ามเนื้อ สี่ ด้านความคล่องแคล่วว่องไว ห้า ด้านความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิต และการหายใจดีขึ้น ต่อมานะครับ paper ภาษาอังกฤษนะครับ ผลของการฝึกความแข็งแรงเฉพาะการวิ่ง การฝึกความอดทน และการฝึกพร้อมกันต่อสมรรถภาพของนักกีฬาที่ใช้ความอดทน เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและพารามิเตอร์สัดส่วนร่างกายที่เลือกนะครับ ผลการวิจัยนะครับ ผลของการฝึกความแข็งแรงเฉพาะการวิ่งควบคู่กับความทนทาน เป็นระยะ สิบสอง สัปดาห์ทำให้ หนึ่ง การทดสอบไปขออภัยครับ การทดสอบเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายดีขึ้น สอง การทดสอบมวลกล้ามเนื้อที่ไม่มีไขมันดีขึ้น สาม การทดสอบ Counter Movement Jump ดีขึ้น สี่ การทดสอบท่าสควอตที่ยกได้สูงสุดเพียงหนึ่งครั้งดีขึ้น ห้า การทดสอบประสิทธิภาพในการวิ่งระดับ สิบสอง และระดับ สิบสี่ ดีขึ้น หก การทดสอบการใช้ออกซิเจนสูงสุดดีขึ้น และการทดสอบแบบไม่ใช้ออกซิเจนดีขึ้นครับ วัตถุประสงค์การวิจัยนะครับ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบความยืดหยุ่นของร่างกายของผู้สูงอายุก่อนและหลัง การเข้าร่วมโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุ สอง เพื่อเปรียบเทียบความสามารถด้านการทรงตัวของผู้สูงอายุก่อนและหลังการเข้าร่วมโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุ สาม เพื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมการป้องกันการหกล้มซ้ำ ในผู้สูงอายุก่อนและหลังการเข้าร่วมโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุ ต่อมานะครับ ตัวแปรและสมมติฐานของงานวิจัย ตัวแปรต้น โปรแกรมการป้องกันการหกล้ม ตัวแปรตามนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการหกล้มซ้ำและการป้องกัน ความยืดหยุ่นของร่างกาย ความสามารถในการทรงตัว พฤติกรรมการหกล้มซ้ำ ตัวแปรควบคุมนะครับ ผู้สูงอายุอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ สมมุติฐานนะครับ หนึ่ง สมมุติฐานของงานวิจัย กลุ่มตัวอย่างที่ได้รับการฝึกโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำ ในผู้สูงอายุ ก่อน และหลังนะครับ หลังการฝึกมีคะแนนความรู้เกี่ยวกับ การหกล้มซ้ำและการป้องกันผู้สูงอายุดีกว่าก่อนการฝึกนะครับ สอง สมมุติฐานของงานวิจัยกลุ่มตัวอย่างที่ได้รับการฝึกโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุ หลังการฝึกมีคะแนนความรู้เกี่ยวกับ ความยืดหยุ่นของร่างกาย ของผู้สูงอายุดีกว่าก่อนการฝึกครับ สาม สมมุติฐานของงานวิจัยกลุ่มตัวอย่างที่ได้รับการฝึกโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุ หลังการฝึกมีคะแนนความรู้เกี่ยวกับ ความสามารถในการทรงตัวดีกว่าก่อนการฝึกครับ สี่ สมมุติฐานของงานวิจัยกลุ่มตัวอย่างที่ได้รับการฝึกโปรแกรมการป้องกันการหกล้มซ้ำในผู้สูงอายุ หลังการฝึก มีคะแนนพฤติกรรมป้องกันการหกล้มซ้ำดีกว่าก่อนการฝึกครับ หัวข้อต่อมานะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ทั้งเพศชายและเพศหญิง ที่มีประวัติเคยหกล้มในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และอยู่ในเขตอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีจำนวน หกสิบสี่ คนครับ กลุ่มตัวอย่างผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ทั้งเพศชายและเพศหญิง ที่มีประวัติเคยหกล้มในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดราชบุรี กลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สามสิบ คน การคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างโดยการใช้วิธีเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงครับ ต่อมานะครับ วิธีดำเนินการวิจัย ผู้สูงอายุจำนวน สามสิบ คน การให้ความรู้เรื่องการหกล้มซ้ำและการป้องกันตนเองไม่ให้หกล้มซ้ำ สาระสำคัญคือการหกล้มซ้ำและการป้องกันการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันการหกล้มซ้ำ ลักษณะกิจกรรมเป็นการบรรยายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์เกี่ยวกับการหกล้มครั้งแรก และการป้องกันการหกล้มซ้ำ การฝึกปฏิบัติเสริมสร้างความแข็งแรง และยืดเหยียดกล้ามเนื้อ สาระสำคัญคือ การออกกำลังกายแบบเสริมความแข็งแรง และยืดเหยียดของกล้ามเนื้อ ลักษณะกิจกรรมได้แก่ การสาธิต การสาธิต การออกกำลังกาย การประเมินความเสี่ยงด้วยตนเอง สาระสำคัญคือ การประเมินความเสี่ยงด้วยตนเอง ลักษณะกิจกรรมประกอบด้วย ผู้สูงอายุประเมินความเสี่ยงของตนเอง การอภิปรายกลุ่มเกี่ยวกับความเสี่ยงแต่ละข้อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ผู้สูงอายุสรุปความเสี่ยงต่อการหกล้มซ้ำของตนเอง และการนำเสนอแบบประเมินความเสี่ยงด้วยตนเองผ่าน Google Form การฝึกปฏิบัติป้องกันตนเองไม่ให้หกล้มเมื่ออยู่นอกบ้าน สาระสำคัญคือ การป้องกันตนเองไม่ให้หกล้มเมื่ออยู่นอกบ้าน วัดค่าการอ่าต่อไปครับ วัดค่าการหกล้มซ้ำ ความยืดหยุ่นของร่างกาย ความสามารถในการทรงตัว ผลการทดลองและอภิปรายครับ ตารางที่หนึ่ง เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยความรู้เกี่ยวกับการหกล้มซ้ำและการป้องกัน ความยืดหยุ่นของร่างกาย ความสามารถในการทรงตัว และพฤติกรรมป้องกันการหกล้มซ้ำก่อนและหลังการเข้าร่วมโปรแกรม จากตารางที่หนึ่งพบว่า ความรู้เกี่ยวกับการหกล้มซ้ำและการป้องกันความยืดหยุ่นของร่างกาย ความสามารถในการทรงตัว และพฤติกรรมป้องกันการหกล้มซ้ำ ภายหลังเข้าร่วมโปรแกรมสูงกว่าก่อน เข้าร่วมโปรแกรมอย่างมีนัยสำคัญ P น้อยกว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แสดงว่าผู้สูงอายุ มีความรู้และการป้องกันมากขึ้น หลังจากเข้าโปรแกรมการป้องกันการหกล้มนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโปรแกรมการให้ความรู้การหกล้ม มีความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการหกล้มมากขึ้น สอง ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโปรแกรมการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยการรำไม้พอง มีความยืดหยุ่นของร่างกายและการทรงตัวดีมากขึ้น กิตติกรรมประกาศนะครับ ขอขอบคุณคุณพาโบพีจีและคุณจาโรมา อาร์ เอส นะครับ คุณดารณีทองสำลิด คุณเยาวลักษณ์มีบุญมาก คุณวัชรีแก้วทอง และคุณศิรินพรคุณทร คุณศักดิ์ คุณศักดิ์ชัยศรีสุข คุณจิรชัยคารวะ คุณวัฒนพงษ์คงสืบเสาะ คุณสุจิลาหงสามนุษย์ คุณสุธิรักษ์วิเศษสัง และ คุณนลิศลาเปรมศรี ขอขอบคุณอาจารย์ผู้ฝึกสอน และ อาจารย์ที่ปรึกษา กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ